นะครับผม ตรงบั๊กนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นบั๊กทะ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Dark Room นะฮะ แล้วก็ผมมาเจอบั๊กนะครับ ตอนนี้ ซึ่งเป็นบั๊กในเกมนะครับ อยู่ตรงเอ่อวินลี่นะครับผม ตรงบั๊กนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นบั๊กทะลุนะครับ ทะลุไปอีกห้องหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหม มัน อื้อหือ ก็ดูสิครับ ถ้าออกมามันก็เป็นกำแพงอย่างนี้นะครับ ถ้าเดินเข้าไปดูนะครับ รบกวน อ่า G จี เอ็ม แก้ไขด้วยนะครับ มันเป็นบั๊กทะลุเข้าไปอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็ อ่า ฝาก จี เอ็ม แก้ไขส่วนนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่มารับชมช่องผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับผม เพราะว่าช่องผมเล่นไม่เก่งนะครับ เวลาเจออะไรใหม่ๆก็จะมาให้ดูนะฮะ ดูสิครับผมบั๊กอะ ดูสิครับ มันบั๊กยาวไปเลยอะ ดูดิ มันบั๊กอย่างนี้ไปเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ว่ามันจะบั๊กเข้ามาได้ไหม โอ้โห เข้าไปอย่างนี้เลยอะครับ ดูดิ โอ้โห จี เอ็ม แก้ด้วยนะฮะ ดูสิครับ ดูดิ คือมันเป็นอย่างนี้ไปเลยอะ ดูดิ เดี๋ยวดูตรงนี้ ตรงนี้ไม่น่าจะบั๊กนะครับ โอ้โห โอเคนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดซับนะครับผม เพราะว่าช่องผมเล่นไม่เก่ง เล่นไม่เก่งแต่จะหาอะไรมาให้ชมเนี่ยมันแปลกๆ แล้วก็มีสาระบ้าง ไม่มีสาระ ไม่มีสาระบ้างปะปนกันไปนะครับผม ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายนะครับ